สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด มกราคมปี หกแปด นะครับ วันนี้ก็สายๆของวันที่ สิบเจ็ด ครับเนาะวันนี้วันศุกร์นะครับ วันคลิปนี้จะวางแนวทางของลาวพัฒนานะครับให้ เอฟ ซี ทางช่องเพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ หลังจากช่วงเช้า แนวทางรัฐบาลไทยบ่าวสารคามลงให้นะครับเนาะทวนของบ่าวสารคามไปแล้วก็ เลขชนกันเยอะที่สุดนะครับในช่องบ่าวสารคามนะครับเนาะ ใคร สนใจก็เข้าไปดูรับชมได้ครับเนาะ สนใจศึกเงินแสนวันนี้ให้ทุกคนโชคดีนะครับเนาะโชคดีมีเงินใช้กันทุกคน เฮงๆปังๆนะครับเนาะ แล้วก็ คลิปนี้เป็นของลาวพัฒนาหลังจากจบศึกใหญ่ศึกเงินแสนแล้วก็ เผื่อมีใครอยากต่อลาวพัฒนานะครับก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะ ลงแนวทางให้เหมือนเดิมนะครับแนวทางลาวพัฒนาวันนี้ เอฟ ซี ก็ทักมาหลังไมค์หลายคนครับนะว่าอย่าลืมนะแอดวันนี้ ก็ลงให้ครับเนาะมีเวลาลงให้ส่วนฮานอยก็น่าจะลงในช่องชุมชนให้นะครับเนาะ ดูก่อนนะครับเนาะถ้ามีเวลาจัดให้ ถ้ามีเวลาลงช่องชุมชนครับเนาะสำหรับคอฮานอย นี่ลาวพัฒนาไปก่อนครับเนาะลาวพัฒนา ลาวพัฒนาหลังๆเรา ช่วงหลังๆเราโชคดีนะครับเนาะ ห้างวดหลังเราผิดแค่งวดเดียวนะครับเนาะลาวพัฒนาโชคดีครับเนาะ แต่ก็ศูนย์เก้ามา มาสี่เก้าแล้วก็ได้มาเรามาเว้นตรงสามเก้านะครับเนาะ งวดสามเก้าแล้วก็เว้นไป แล้วมางวดแปดเจ็ดแล้วก็ได้อีกนะครับ เราชนะนะครับเนาะ มางวดล่าสุด สามห้าห้าสามแล้วก็ชนะอีกนะครับเนาะห้างวดผ่านมาเราชนะสี่แพ้หนึ่งนะครับ ลาวพัฒนานะครับเนาะ ดวงกำลังมานะครับเนาะ ใครตามก็ดีจะด้วยเนาะใครไม่ตามก็ชมเพื่อความบันเทิงนะครับเนาะไม่เป็นไร เราชอบคนละอย่างครับเนาะ แนวทางก็ย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางเหมือนเดิมนะครับลาวพัฒนาหรือว่ารัฐบาลไทยเหมือนกันนะครับเนาะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านนะครับเนาะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเหมือนเดิม ไม่มีใครสามารถทำทางถูกได้ทุกวันครับเนาะถูกผิดก็เข้ากันไปเหมือนเดิมนะครับเนาะช่วงไหนเราโชคดีเราก็รีบเอาครับเนาะ ช่วงไหนเราโชคดีก็รีบเอารีบคว้าไว้ ประมาณนี้นะครับเนาะ วันนี้ไม่ได้คลิปสดเหมือนเดิมนะครับก็คลิปพาน้องนนท์มาปั่นจักรยานออกกำลังกายนะครับแล้วก็ ซื้อขนมนมเนยไปนั่งกินริมเจ้าพระยาก่อนกลับบ้านเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับเนาะ ที่ป้อมพระจุลครับเนาะเจ้าพระยาป้อมพระจุล สูดอากาศบริสุทธิ์ลมพัดเย็นๆนะครับเนาะท้องฟ้าสีครามน้ำใสๆเหมือนเดิมนะครับ ธรรมชาติบ้านเราครับเนาะมาไหว้เสร็จพ่อเราห้าเสร็จก็ปั่นจักรยาน ปั่นจักรยานเสร็จก็ก่อนกลับบ้านก็นั่งทานขนมริมทะเลริมเจ้าพระยานะครับเนาะ สูดอากาศบริสุทธิ์กัน ก็ถือว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิมนะครับคุณวิธีแนวทางเหมือนเช่นเคยนะครับเนาะ ก็ก่อนอื่นดูผลเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับเนาะพุธที่ผ่านมา เลขหกตัวนะครับ เลขหกตัวเจ็ดสองห้าสามแปดหนึ่ง เจ็ดสองห้าสามแปดหนึ่งนะครับเลขหกตัวลาวพัฒนานะครับเนาะ สองตัวล่างก็ห้าสาม สองตัวบนก็แปดหนึ่งนะครับ สามตัวบนก็สามแปดหนึ่งนะครับเนาะ อย่างที่เกริ่นไปนะครับเนาะแล้วก็โชคดีไปครับเนาะ เข้าสามห้าตัวเน้นเลยนะครับเนาะเป็นตัวกลับ เต็มเต็มเลยครับเนาะ อย่างที่บอกบอกสามให้เน้นให้เด่นสามเด่นสองครับเนาะเข้าตัวเด่นเลย อย่างบ่าวสามเคยพูดไว้ครับเราว่า ติดสองตัวนี้ไว้มีลุ้นแน่นอน ซื้อตัวไหนก็แล้วแต่นะติดสองตัวนี้ไว้ ค่อนข้างมั่นใจนะครับเนาะ ก็มาตามนัดนะครับบ่าวสามจับคู่ให้ สามหกสามห้าสามสี่สามหนึ่งนะครับเนาะเน้นไปที่สามห้าสามสี่นะครับ แล้วก็สองห้าเข้าตัวนี้เต็มเต็มนะครับเนาะ เต็มเต็มเลยใครตามดีใจด้วยครับเนาะใครตามใครไม่ตามก็ไม่เป็นไรนะครับก็ชมเพื่อบันเทิงไป ได้สามห้าห้าสามตัวเน้นเลยนะครับเนาะตัวเน้นเลย ก็คลิปนี้ก็ลงให้เหมือนเดิมครับเนาะที่ทางหลังไมค์มาครับเนาะ ถ้าวันไหนผมลงแนวทางไปใครไม่เห็นนะครับเนาะ ทักมาหลังไมค์ได้ครับเนาะ กด add ไลน์ไว้นะครับเนาะ add ไลน์ไว้ศูนย์แปดสามแปดห้าสามเก้าหนึ่งสี่เก้านะครับเนาะ น้อยลาวนะครับเนาะทักมาได้เลย น้อยลาวไทยก็แล้วแต่นะครับทักมาได้เลยนะครับใคร สนใจแนวทางจะเห็นอยากดูว่าใกล้เคียงกับชาวบ้านเขาไหมอะไรประมาณนี้ บางคนกดติดตามไว้ไม่เด้งไม่เจอนะครับเนาะเพราะว่า ถ้าไม่ค่อยกดไลค์กดอะไรก็จะไม่ค่อยเด้งขึ้นให้เห็นนะครับเนาะถ้ากดไลค์กดอะไรเรื่อยๆ มันจะจำครับว่า เอ ไอ จะจำเรานะครับเนาะจำเรามันก็จะถ้ามีของใหม่ๆปุ๊บจะเด้งมาให้เราเห็นอยู่เรื่อยๆครับเนาะแต่ถ้าเราไม่ค่อยไลค์ไม่ค่อยอะไรก็นานๆจะเห็นทีครับเนาะก็ประมาณนี้ครับเนาะ เราได้ไป สามห้าห้าสามตัวเด่นตัวเน้นเลยนะครับเนาะตัวเด่นเลย วันนี้ก็สรุปจดๆไว้เหมือนเดิมนะครับเนาะสรุปแคปก่อนรอแคปนะครับ วันนี้เด่นสองเด่นสามเหมือนเดิมนะครับเด่นสองเด่นสามเหมือนเดิม ซื้อให้ติดสองตัวนี้ไว้ครับเนาะ มีลุ้นแน่นอนครับเนาะถ้าไม่อะไรผิดพลาด เราห้างวดเราชนะมาสี่งวดเราแพ้งวดเดียวนะครับเนาะงวดนี้ขอให้มาต่อเนื่องนะครับเนาะขอให้มาต่อเนื่อง เด่นสองเด่นสามนะครับจับคู่สองหนึ่งสองสี่ สองเจ็ดสองแปด สามหนึ่งสามสี่สามเจ็ด สามแปด ทวนครั้งนะครับ วันนี้เด่นสองเด่นสามจับคู่สองหนึ่งสองสี่ สองเจ็ดสองแปด สามหนึ่ง สามสี่ สามเจ็ด สามแปดนะครับ แปดคู่ ให้เน้นไปที่สองเจ็ด สองแปด แล้วก็สามเจ็ดนะครับ สองเจ็ด สองแปด สามเจ็ดนะครับเนาะตัวเน้นนะครับ มาในชุดสามตัวนะครับเนาะชุดสามตัว มีลุ้นสี่ชุดเหมือนเดิมนะครับ มีสี่สองเจ็ด สี่สองแปด ห้าสามเจ็ด ห้าสามแปดนะครับสี่ชุด สี่ชุดนี้ให้เน้นไปที่สี่สองเจ็ด สี่สองแปด แล้วก็ห้าสามเจ็ดนะครับ เน้นในสามชุดนี้นะครับเนาะหลักร้อยนะครับใครชอบสี่ก็สี่ใส่หมดทั้งสี่ชุดนี้เลยก็ได้นะครับเนาะใครชอบสี่ หรือใครชอบห้าก็เอาห้าใส่ทั้งสี่ชุดเลย หรือว่ามีหรือว่ามีดีๆเด็ดๆตัวนี้ก็เอามาใส่ได้เลยครับเนาะไม่ว่ากัน ก็ครบถ้วนนะครับเนาะทั้งชุดสองตัวสามตัวนะครับของลาวพัฒนาวันนี้ครับเนาะ รอบสองทุ่มครึ่งนะครับเนาะ ต่อจากรัฐบาลไทยก็ พัก กินน้ำกินท่าแล้วก็ลุยฮะลาวพัฒนาต่อครับรอบสองทุ่ม สองทุ่มครึ่งรู้เรื่องนะครับเนาะประมาณนี้นะครับเนาะ ก็ ขอให้รัฐบาลไทยยังเฮงรวยๆแล้วก็ต่อด้วยที่ลาวพัฒนานะครับเนาะส่วนฮานอยมีเวลาเราลงให้นะครับเนาะแต่ถ้ามีเวลาจะลงช่องชุมชนให้เหมือนเดิมครับเนาะ วันนี้เยอะน่าจะ น่าจะหนักครับเนาะน่าจะหนักวันนี้ศึกหลายศึกมากเลยทั้งศึกไทยศึกนอยศึกลาวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะประมาณนี้ เหมือนเดิมนะครับงบน้อยอยากลุ้นกับเขาก็ตัวนี้นะครับจะผมเน้นให้ สามคู่นะครับเนาะเหมือนเดิมงบน้อยครับเนาะอยากลุ้นกับเขาแต่ ทุนไม่พอทุนไม่เยอะก็พอได้ลุ้นกับเขาก็ตัวเน้นนะครับสองเจ็ด สองแปด สามเจ็ดนะครับ เพื่อมันฟุกเข้าเหมือน วันพุธที่ผ่านมานะครับเนาะสามห้าห้าสามเราเต็มเต็มเลย เราชนะมาสี่ห้างวดเราชนะมาสี่วันนี้จะเป็นยังไงลุ้นไปด้วยกันครับเนาะลุ้นไปด้วยกัน ขอให้เข้าต่อเนื่องนะครับเนาะขอให้เข้าต่อเนื่อง แล้วก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเนาะทุกคนเฮงๆรวยๆเจอกันคลิปหน้านะครับเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับ